สวัสดีค่ะ มาพบกับนิชาหลานยาอาชินะคะ วันนี้นะคะ ดู ใครๆหลายคนสงสัยนอนกันหมดแล้วนะคะ แต่แม่น้องนิชานะคะ มาดูนานะคะ มาดูตรงที่มันรั่วนะคะ
แล้ว
โอ้ดีค่ะเนี่ย วันนี้ฝนก็ตกแรงนะคะ วันนี้ก็ฝนตกแรง เลยปล่อยน้ำเข้าที่นานะคะ มาดูว่ามันรั่วหรือเปล่านะคะ เจอรอยรั่วแล้วนะคะ มีสองที่นะคะ รอยรั่ว เพราะว่าใกล้จะถึง ถึงเวลาดำนาแล้ว นี่นะคะ เรามาสำรวจนะคะ รอยรั่ว มาสำรวจรอยรั่วนะคะ ตอนกลางคืน เพราะว่าพอดีจะไปกรีดยางนะคะ ก็เลยมาดูนาก่อน มาดูรอยรั่วนะคะ มีสองที่นะคะ มันเป็นรอยรั่ว ถึงยามดำนา แอดมินก็จะได้หยุดบ่อยนะคะ เพราะว่าต้องได้ดำนา มาดำนา หาผ้ามายัดนะคะ หาเสื้อผ้าเก่าๆมายัดรูมันนะ
หมอแล้วปั่นตัวนั้นน่ะ
เอาใส่เลย
มันคือกันรถลีมาแล้ว
มันได้เนี่ย นะคะ เราเจอรอยรั่วแล้วนะคะ เราก็จะถมรอยรั่วตรงนี้นะคะ ใกล้จะถึงยามดำนาแล้ว เราก็จะมาตกก้ากันนะคะ ตกก้าดำนา วันนี้ก็จะไปกรีดยางเหมือนเดิมนะคะ กรีดยางทุกวันนะคะ แต่วันนี้ฝนตกแล้วก็มาดูนาก่อน มาอุดรอยรั่วนะคะ แต่วันนี้ก็เหมือนจะ ดึกๆหน้าฝน หน้าก็จะ ฝนตกอีกนะคะ อีกรอบนึง ว่าจะตกอีกรอบนึง ไม่เห็นมีดาวเลยนะคะ บรรยากาศยามค่ำคืน มืดมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนิชาหลานย่าชีด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ